ผัดกะเพราสู่เจ้ากินแล้วเถอะ
ผัดกะเพราผัดกะเพรา
ง่ายๆก็
เนี่ยเอาอาหารไทย
กินข้าวกับเจ้าจังน้อยก็
จ่อยๆช่วงเช้ากัน อือหือ
เคล็ดลับของการผัดกะเพราและเถาได้ขอที่บอกเจ้า
ว่า
พริกกับกระเทียมพริกกับกระเทียมต้องให้
เป็นไง
สับละเอียด
โอ้สับละเอียดเลย
และและแล้วก็ผัดให้มันหอม
อ่า
ผัดให้มันหอมให้กระเทียมกับพริกเนี่ยมัน มันกลิ่นหอม
อืม
ค่อยใส่หมูใส่ไก่ใส่อะไรก็ว่าไป
โอ้ โอเค
นี่คือ
กระเทียมต้องละเอียด
หัวใจหลักของการผัดกะเพราอยากจะให้ผัดกะเพรามีรสชาติอร่อยแล้วก็มีหอม
อืม อืม
สังเกตดูว่าเวลาเขา ไปร้านอาหารตามสั่ง
เนี่ย คือเจ้าคือแซ่บแท้สิ
เออเขาจะเรียกแซ่บคือหอมแท้
เออ หอมแท้สิ
ย่างไก่ร้านอาหารไปตามปิ๊บปิ๊บ
วางไก่กันไปจะไปสั่งกะเพราอยู่หั่นน่ะสิ อาหารหลักเลยนะคะ
เป็นเมนูง่ายๆ แต่ว่าคนมัก คนมักสั่งกินไหม
อืม
ผัดกะเพราง่ายๆบางคนกับผัด
อืมแซ่บอยู่เด้อค่ะ
บางคนกับผัดว่าแซ่บบางคนกับผัดแซ่บ
อืม
นี่เคล็ดลับมันกับว่าหลายดอก
แซ่บอยู่แซ่บอยู่ค่ะ
ความสำคัญพริกกับกระเทียมต้องคั่วให้หอม
อืม หอมกระเทียมหอมเลย กระเทียมคลุ่มคลุ่มเลย
ต้องคั่วให้หมูให้สุก
อืมป้าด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 จัดไปเลยนะคะ
การผัดทุกอย่าง ต้องใส่น้ำเข้าไป
เอออย่าลืมน้ำนะคะเติมน้ำคลุกคลิก ในตลาดเขา
รสชาติ
ขาดยังหวานเท่า
อันนี้คือซอสกะเพรา
ซอสกะเพรานะคะใส่ลงไปเลยค่ะ
อันนี้คือรสชาติของมันเอง ซอสของเกาหลีญี่ปุ่น
ใส่ลงไปเลยค่ะ ทั้งไทยทั้งญี่ปุ่นทั้งอีสานผสมผสานกันแบบนี้ใส่ใส่รอดค่ะ
ที่เบิง
อือหือ
ชอบรสจัดก็ กลิ่นหอมน้ำปลา
อืมหอมเลยค่ะหอมเลย ชูรสอันนี้คือน้ำตาลนะคะใส่น้ำตาลค่ะ
จากน้ำตาลนิดนึงจะใส่เยอะผัดกะเพราจะใส่น้ำตาลเยอะใส่นิดเดียวพอ
อืม อืม ปาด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 
ผัดให้แห้งหรือไม่แห้งก็แล้วแต่เรา
ไปนะคะ สักครู่ค่ะ
แน่นว่าพี่น้อง
อือแบบคลุกคลิก
พริกชี้ฟ้าแดงใส่สักหน่อยนึง
อ่าพริกฟ้าแดงใส่ลงไปเลยค่ะจัดไปค่ะ
เพื่อให้มีสีสัน
อ่าเติมลงไป ป้าดอ้วนอ้วนอ้วนไหวเลยค่ะ อืมหลับเขาหอนๆเนาะ อ้วนอ้วนอ้วนตัวเลย
ผัดกะเพราต้องให้มันได้แบบนี้ผัดกะเพรา
ปาดปาดปาดโอ้โห
ต้องให้มันได้แบบนี้
ใส่ลงไปเลยค่ะนางเอกของเรากะเพรา
ดูกะเพราเข้าไป
ปาดปาด
ผัดออกผัดออกให้แห้ง
จานต้องมาในครั้งงานนี้จานบักใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง
นี่ทำแบบนี้
โอ้ย ป้าจะได้ดีเลยค่ะ อืมคือสบายดีค่ะ
อาหารมันมันเป็นเรื่องยากอาหารแต่ว่าทำให้มันถูกหลักแค่นั้นเอง
อือหืออือหือ
มันก็จะแสบเขา
ป้าจะแซ่บเลยค่ะ อุ้ยลาบเขาห้อนๆบันเอ้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้วป๊าบ
นี่อะไร เรียบร้อยแล้วครับกะเพรา ง่ายๆ
จานใหญ่ๆ อือหือไปไปกินเขา ว้า